สวัสดีค่ะ ก็ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ มากินด้วยกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าเพียงตีนเต่า หอยแมงภู่ แล้วก็หอยจุ๊บที่ลืมไม่ได้ แล้วก็วันนี้เป็นเมนูแบบว่าอลังการนะคะ เหมือนแบบว่าอยู่ในภัตตาคารเลยอะ ปูค่ะ มันมีชื่อว่าเซนโตยานะ แล้วก็ ทำน้ำจิ้มเองนะคะเนี่ยค่ะ โอ้ย หอมมาก หิว ขอกินเลยนะคะ อืมเฮ้ย เฮ้ย มันหวานมากเลยนะคะเนี่ย อืม จิ้มใส่ อืม เผ็ด เนี่ยขามันนะคะ เนื้อตรงขาไอเนี้ยปูจะเนื้อเยอะมาก อืม สดๆด้วยนะคะเพราะว่า แฟนลงไปเก็บมา ก็วันนี้ลงไปทะเลด้วยกันนะคะ แต่ว่าไปคนละที่ จริงๆตั้งใจบอกแฟนไว้ว่า ตอนบ่ายสามอะค่ะ ให้มารับ อะไรเงี้ย แต่ว่า คือตอนที่ที่ลงทะเลไปแล้วค่ะ น้ำมันแรงมาก แล้วก็มัน ซัดตลอดเวลาก็เลย พอละ <laughs> พอได้ไอ้ไอ้เพียงทะเลเนี่ยค่ะ พอละแค่แบบพอกินอะไรแค่เนี้ย ก็กลับเลย <laughs> ก็ไปรอแฟนที่บ้าน แฟนก็กลับมาประมาณ เกือบบ่ายสามโมงแล้วค่ะ เขาตั้งใจที่จะลงไปหาปลาหมึกนะ แต่นั้นไปนั้นมา ไปเอาปูมาเฉยเลย <laughs> แต่ก็ดี เอ้ย อร่อยอะ ทำน้ำจิ้มอร่อยด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ไอ้เพรียงทะเล จะมาแกะเนื้อมัน นี่นะคะ เหมือนหอยไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู แล้วก็ไอ้ตรงคีบมันเนี่ยค่ะ มันมากเลย เนี่ยค่ะ เหมือน เหมือนมือมันนะเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่ตรงเนี้ย แต่อร่อยค่ะ ชอบกิน เนี่ยค่ะ เหมือนหัวมันนะเนาะ เหมือน เหมือนเวลาแบบถ้ามันอยู่ในน้ำอะค่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นครีบ เป็นแบบว่าเป็นดอกๆ พุ่งขึ้นมาค่ะ เหมือนมันออกมาหายใจอะเนาะ จมูกมันอะไรประมาณนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะเห็นเป็นผิวๆสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวมัน ก็เหมือนหอยดีๆนี่แหละค่ะ รสชาติก็คล้ายๆกันเลย นี่จะเป็นข้างในมันนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากมาย เห็นไหมคะ เอ้ย กิน จิ้มน้ำจิ้มบ้านเราเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้ว คนที่นี่เขา ต้มกินธรรมดาค่ะ ใส่เกลือ แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ อ๋อ กินไม่ถูกเลย ช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ แฟนอะขี้เกียจลงทะเล เขาเหนื่อยอะค่ะ เพราะว่าเขาทำงานวันเสาร์ด้วยใช่ป่ะคะ แต่ว่า อาทิตย์เนี้ยไม่มีงานวันเสาร์เขาก็เลย ไปลงทะเล คือทำวันเสาร์มาเป็นหลายปีแล้วอะค่ะ ทุกเสาร์ทุกเสาร์เลย ก็ เป็นปีแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้ลงทะเลเลย จะลงไปทีก็ไปหาพวกหอยเม่น ไปเก็บไอ้เนี่ยค่ะ แต่ไม่ได้ลงไปข้างในใต้ทะเลอะไรเงี้ย เหมือนไปหาปู แล้วเป็นช่วงอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นช่วง เดือนเนี้ย ไอ้ปูเนี่ยมัน มันจะอร่อย จริงมันไม่ได้ผ่ามันนะคะเนี่ย ไม่ได้ผ่าตรงกลางมันนะ อืม โอ้ยไข่มัน ดูสิคะเนี่ย ไข่แดง อุ้ย เป็นตัวเมีย กินยากกินเย็นนะคะ แต่ว่าอร่อย อืม รีไข่มันเนี่ยค่ะ อืม มือเลอะหมดแล้ว ขอใส่น้ำจิ้มเข้าไปเลยนะคะเนี่ย ใส่ไปในกระดองมันนะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ อืม ว้าว อร่อย แกะยาก แกะเย็น แฟนได้มาหลายตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกินทุกวันเลย เมื่อวานกินหอยนางรมหมดไปละ เกลี้ยง เดี๋ยวตอนไปเก็บกับ กับน้องชายเขาอะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขอเขามากินอีก นี่มันช่างแกะยากแกะเย็น เนื้อมันตรงนี้ค่ะ นี่ถ้าแฟนอยู่นะคะ เขาก็จะทำให้หมดเลยนะเนี่ย แต่ว่าทำไม่ค่อยเป็นนะ ก็ตามมีตามเกิดนะคะ แข็งมาก แกะไม่ไหว แต่ว่าตอนนี้แฟนเข้านอนแล้ว เหนื่อยมาก บอกเหนื่อยมาก เลยบอกไป ไปนอนไป ไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้มให้กินหน่อย อุ้ย สุดยอด เนี่ยค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแบบว่าเผ็ดๆ อื้อหือ กินแบบว่า เหมือนหรูเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ากินในของแพงๆ <laughs> แต่ว่า จริงที่เนี่ยเขาเรียกว่าไอ้เซนโตย่าแต่บ้านเราอะ ไม่รู้เขาจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ว่าเป็นปูอะไร Spider crab อะ ปูแมงมุมอะเนาะ ปูส้ม ถ้าเป็นปูอลาสก้ามันก็คงไม่ใช่อะค่ะ เรื่องเดียวกันก็ไม่รู้นะ อันนี้ตัวใหญ่กว่าเลยมั้ง อันนี้ก็ตัวใหญ่นะเพียงแต่ว่า กินตัวเล็กก่อน รู้สึกทำน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย อืม อร่อยจริงๆนะคะ ก็ไปเก็บมาพอกินนะคะ ไม่ได้ว่าเก็บเยอะมาก เป็นมื้อเย็น เพราะว่าถ้าพูดอืมเมื่อวาน แม่แฟนนะคะเขา ได้หอยไอ้นี่มาหอยตลับตัวใหญ่มาก ตัวแบบว่าอย่างนี้เลยค่ะ เขาให้มาก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ทำ เมนูไอ้เนี่ยค่ะ อะไรนะ ผัดหอยลายอะ อยู่ติดทะเลอะค่ะ มันก็กินแต่อาหารทะเลเนาะ กินได้แบบว่า น่าเกลียดมากเลยใช่ไหม อร่อยมากเลยค่ะ ปูแดงนะคะ ไข่มัน อ้าย เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว กินได้เยอะมาก เจริญอาหารจริงๆเลยค่ะ <laughs> ก็ อาหารทะเลอะค่ะ มัน อยู่ใกล้เนาะ มันก็หาง่ายอะค่ะที่บ้านแถวบ้าน ก็อีกอย่างแฟนเขา เอ่อเป็นลูกชาวเลอะค่ะ เขาก็ ไปหาเก่งอะไรเก่งอะเนาะ ก็ได้มากิน ก็โชคดีตรงที่ว่าแฟนเขา รู้จักไปหาทำมาหากิน <laughs> แต่อย่างเราก็อยู่บ้านเฉยเราก็ออกไปหาอะไรมั่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็โชคดีไป <laughs> แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามีคลิปใหม่ๆหรือว่าไปไหนหรือว่า ทำอะไรยังไง เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปกิน ปูแดงเนี่ยค่ะ <laughs> ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ